เราไม่อยากให้ต้นไม้ถูกปลวกมาบุกนะคะ ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่เลยอย่างต้นสักต้นนี้ เปลือกไม่เหลือแล้วนะคะ เราอะอยากจะสุมกิ่งไม้ใบไม้นะคะ เอาไว้ที่โคนต้นเพื่อเก็บความชื้นให้ต้นไม้ แล้วก็ย่อยสลายไปเป็นปุ๋ย รวมถึงบางครั้งเราก็อยากจะใช้ลังกระดาษนะคะ ในการบุค่ะ ไม่ให้วัชพืชมันขึ้นนะคะ กดการเจริญเติบโตของวัชพืชใต้ต้นไม้ หรือที่ใดๆก็ตาม แต่เราก็กังวลใช่ไหมคะว่าปลวกมันจะมากินแล้วก็มาทำลายต้นไม้ของเรา วันนี้ในวิดีโอนี้ติ๊กมีวิธีนะคะ ทางเลือกในการกำจัดแล้วก็ควบคุมรวมถึงป้องกันนะคะ ไม่ให้ปลวกมันมาอยู่ค่ะ ด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าติ๊กไม่เคยเจอปัญหาปลวกอยู่ในสวนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าติ๊กจะใช้เศษใบไม้ เศษกิ่งไม้รวมถึงลังอะค่ะ เอามาสุมเต็มไปหมดเลยใต้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าติ๊กอยากจะปรับปรุงดินตรงจุดนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะคะ ติ๊กก็ไม่มีปลวกนะคะ เดี๋ยวต้องดูท้ายวิดีโอค่ะว่าติ๊กทำแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับปลวกก่อนเลยค่ะ ปลวกเป็นแมลงนะคะ ชนิดหนึ่ง เขาอะดูหน้าตาเหมือนว่าเป็นมดนะคะ ที่มีสีขาว แต่จริงๆแล้วอะเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับมดเลยนะคะ จริงๆเขาเป็นศัตรูกันด้วยซ้ำ เจ้าปลวกเนี่ยมีวิวัฒนาการนะ มาจากแมลงสาบ ส่วนเจ้ามดเนี่ยมีวิวัฒนาการมาจากกลุ่มต่อแตนค่ะ คนละอย่างกันเลย ปลวกบางชนิดเขาจะสร้างจอมปลวกนะคะ แล้วก็อยู่ในนั้น บางชนิดเขาก็จะขุดโพรงอยู่ใต้ดินค่ะ ในหนึ่งรังนะคะของปลวกอ่ะมีราชินีได้มากกว่าหนึ่งตัวค่ะ บางทีอาจจะมีมากถึงสามตัวเลย แล้วเจ้าราชินีปลวกเนี่ยสามารถออกไข่ได้ทุกๆชั่วโมงเลยนะคะ มากกว่าหนึ่งร้อยฟอง ในวันวันหนึ่งอ่ะออกไข่เป็นหมื่นหมื่นฟองเลยค่ะ ปลวกมีหน้าที่สำคัญในระบบนิเวศนะคะ เพราะเขาเป็นผู้ย่อยสลายตามธรรมชาติ โดยเฉพาะพวกกิ่งไม้ เศษใบไม้ หรือว่าส่วนต่างๆของพืชที่ย่อยได้ยากนะคะ ปลวกก็สามารถย่อยได้ แล้วขี้ของปลวกเนี่ยมันทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ปลวกเป็นตัวเร่งกระบวนการในการย่อยสลายตามธรรมชาตินะคะ แต่ทีนี้ปลวกมันก็สร้างปัญหาได้ค่ะ ถ้ามันไปอยู่ในที่ที่เราไม่ต้องการให้เขาอยู่นะ อย่างเช่นที่ว่าเขามาอยู่ที่บ้านเรา หรือว่าไปกินต้นไม้เราอะค่ะ หากจัดจำแนกปลวกออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ตามลักษณะอาหารที่เขากินนะคะ เราจะแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ ก็คือปลวกที่กินแต่ไม้อย่างเดียว กับอีกประเภทหนึ่งก็คือปลวกที่กินสารพัดสิ่งนะคะ ตั้งแต่มูลอุจจาระอะค่ะ รวมไปถึงใบไม้กิ่งไม้ ไลเคน รวมถึงฮิวมัสด้วยนะคะ ที่เป็นปุ๋ยที่อยู่หน้าดินนะคะ กินทุกอย่างจริงๆ ต่อมาเรามาดูกันที่ทางเลือกในการกำจัดปลวกนะคะ ว่าเราสามารถใช้ของรอบตัวเรานำมากำจัดปลวกได้อย่างไรมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือพริกป่นค่ะ พริกป่นน่ะมันมีสารที่ให้ความเผ็ดนะคะ เจ้าปลวกเนี่ยก็จะตายถ้าถูกพริกป่นตัวนี้นะคะ สิ่งนี้ติ๊กขอแนะนำนะคะสำหรับคนที่ทำแปลงปลูกแบบไม่ใช้ดินนะคะ หากได้ศึกษาวิธีการที่ติ๊กได้สาธิตไว้ให้ดูนะคะ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ติ๊กได้โพสต์ไว้ ซึ่งติ๊กจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้ล่างวิดีโอนี้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ หากใครกังวลนะว่าการที่ติ๊กใช้ใบไม้เยอะหรือว่าใช้ลังกระดาษนะคะ มาบุรอบแปลงค่ะ เพื่อไม่ให้วัชพืชมันขึ้นนะคะ แล้วก็กลัวกันว่าจะมีปลวกมานะคะสำหรับตัวติ๊กเองอ่ะไม่เคยมีปัญหานี้เลยค่ะ แต่ติ๊กจะขอแนะนำสำหรับคนที่อยากจะป้องกันนะคะ ก็คือเราสามารถใช้พริกป่นค่ะ โรยที่พื้นแปลงก่อนได้เลย แต่ติ๊กก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันจะแพงไหมนะ เพราะว่าติ๊กก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะค่ะ แล้วติ๊กก็ไม่เคยได้ใช้สารอะไรเลยนะคะ มาดูที่ตัวที่สองค่ะ ก็คือเกลือหรือเราจะใช้น้ำทะเลก็ได้นะคะ แต่ว่ากรณีนี้มันต้องมีการระมัดระวังในการใช้นะคะ คือเกลือน่ะยิ่งเค็มอ่ะ เจ้าปลวกอ่ะมันก็ตายแน่ หากเราใช้เกลือนะคะ หรือว่าสารละลายน้ำเกลือรวมถึงน้ำทะเลนะคะ ในการกำจัดปลวก เราจะต้องคำนึงอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเกลือเนี่ยมันเป็นพิษกับต้นไม้ค่ะ หากเราใช้ในบริเวณที่เราจะปลูกต้นไม้นะคะ มันอาจจะมีปัญหาในอนาคตค่ะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยทนความเค็มของดินไม่ได้เท่าไหร่นะคะ เขาก็จะตายค่ะ หากเราใช้ในบริเวณที่เราไม่ได้ปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้ถือว่าโอเคค่ะ ของอีกสองอย่างที่เราจะใช้ได้นะคะ ก็คือน้ำยาล้างจาน แล้วก็ยาเส้น น้ำยาล้างจานนะเรามาผสมน้ำนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสองลิตรค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นไปที่เจ้าตัวปลวกค่ะ ปลวกมันก็จะหายใจไม่ออกแล้วมันก็จะตายนะคะ เหมือนการจมน้ำนั่นเอง ส่วนยาเส้นนะ ให้เราใช้หนึ่งห่อค่ะ แช่น้ำไว้ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ หรือว่าน้ำดื่มน้ำเปล่าขวดใหญ่อะค่ะ ข้ามคืน สองคืนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ แล้วเวลาใช้เราใช้น้ำยาเส้น หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อน้ำ หนึ่งลิตร ฉีดพ่นนะคะ บริเวณที่มีปลวกค่ะ นอกจากการใช้ของในบ้านที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ ต่อคนใช้และก็ต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว เรายังมีทางเลือกอื่นๆค่ะ โดยเฉพาะของที่มีความรุนแรงน้อยกว่าสารเคมีในการกำจัดปลวกนะคะ ติ๊กมีทางเลือกมาให้สองทางเลือกค่ะ ที่เราจะสามารถหาซื้อได้นะคะ ทางออนไลน์ ติ๊กไปสืบมาให้แล้ว เราหาซื้อได้จริงแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือไดอะตอมค่ะ หรือเขาเรียกว่า Diatomaceous Earth นะคะ โอ้เรียกยาก หรือว่าเราจะเรียกกันว่าดินเบานั่นเองค่ะ มันเป็นผงนะคะ เราสามารถใช้โรยโคนต้นได้เลย แต่ข้อจำกัดมันอยู่ที่ว่าปลวกที่มาโดนเจ้าตัวดินเบาเนี่ยมันจะตายค่ะ แต่ตัวอื่นที่อยู่ใต้ดินนะคะ ที่ไม่โดนสารนี้มันก็จะไม่ตาย อีกตัวนึงนะคะก็คือกรดบอริกค่ะ เจ้าตัวนี้จะมีลักษณะเป็นผงนะคะ เรานำมาละลายน้ำค่ะ โดยใช้ในสัดส่วนนะคะ กรดบอริก หนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อน้ำสเปรย์นะคะ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ เราผสมแล้วเราก็ใช้ฉีดพ่นนะคะ แต่มีข้อควรระวังในการใช้ค่ะ เราอย่าไปใช้ในบริเวณที่มีเด็กแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะคะ เจ้าปลวกค่ะที่มาโดนสารละลายตัวนี้ที่เราฉีดพ่นไว้อะมันก็จะตายนะคะ แต่มันไม่ได้ตายทันทีค่ะ มันจะตายช้าๆค่ะ ภายใน สาม วันถึง เจ็ด วันนะคะ เพราะว่าเจ้าสารละลายกรดบอริกเนี่ย หรือว่า borate solution เนี่ยค่ะ มันจะทำลายระบบเมตาบอลิซึมนะคะของปลวกค่ะ ศัตรูตามธรรมชาติของปลวกนะคะ เป็นสัตว์ได้หลายชนิดเลย ทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก รวมถึงพวกแมลงด้วยกันเองนะคะ อย่างตัวอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ได้แก่แพงโกลิน หรือว่าเจ้าตัวลิ่นหรือตัวนิ่มนั่นเอง บ้านเราไม่มีนะคะ เขามีอยู่ในป่าค่ะ สัตว์อื่นนะคะที่เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ก็ได้แก่พวกกบเขียดคางคกอึ่งอ่าง พวกนี้ค่ะ เขาก็จะจับเจ้าปลวกกินนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสัตว์เลื้อยคลาน ก็ได้แก่จิ้งจก ตุ๊กแกนะคะ ติ๊กเจอในสวนค่ะ ตุ๊กแกตัวน้อยๆ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือแมลงด้วยกันเองก็มีหลายตัวนะที่คอยจับกินปลวกนะคะ ก็ได้แก่ อะไรบ้างอะ แมลงปอ <laughs> นอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าตัวตะขาบอีกนะคะ มาดูกันที่เฉลยนะคะ ว่าติ๊กทำแบบไหนนะคะทำไมในสวนของติ๊กถึงได้ไม่มีปลวกอยู่เลย ถึงแม้ว่าติ๊กจะมีการสุมเศษใบไม้กิ่งไม้ หรือการใช้ลังกระดาษนะคะ มากมายเลย คำตอบก็คือติ๊กไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ พอติ๊กได้รับคำถามเยอะๆนะคะ จากในวิดีโอที่แล้วค่ะ ที่ติ๊กทำแปลงปลูกแบบไม่ใช้ดินนะคะว่าคนกลัวปลวกกัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องปลวกเนี่ยทำแบบไหน ติ๊กก็เลยไปหาคำตอบในสวนค่ะ ก็ไปเดินดูว่าเอ๊ะทำไมนะ บ้านเรามันถึงไม่มีปลวกค่ะ ติ๊กก็เลยได้คำตอบนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาไปชมค่ะว่าทำไม เหตุผลก็คือบ้านติ๊กนะมีมดดำอยู่ค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีมดแดง มดคันไฟ มดส้ม สารพัดมดเลยนะคะ ที่ว่าเป็นศัตรูของเจ้าปลวกค่ะ แล้วนอกจากนี้นะติ๊กก็ยังเจอตะขาบ ยังมีจิ้งจก ตุ๊กแก แล้วก็มีกิ้งก่าด้วยนะคะ ศัตรูของปลวกเพียบเลย ถึงว่าปลวกมันไม่เหลืออยู่เพราะอะไร นี่นะคะ ติ๊กไปเปิดโคนต้นกล้วยค่ะ เศษใบไม้ออกนะ ก็เจอมดเพียบเลยนะคะ พร้อมผู้ย่อยสลายนะ อย่างเจ้ากิ้งกือ เจอตะเข็บด้วย แล้วก็เจอตะขาบด้วยที่จุดนี้นะ ปกติเขาจะเร็วมากเลย ติ๊กก็จะชะลอความเร็วนะคะ ของ วิดีโอให้ดูกันเห็นชัดๆเลยเลยว่าตะขาบมันมาอยู่ แล้วก็ยังมีมดคันไฟค่ะ ที่โคนต้นสนชมพูนะคะ ติ๊กพยายามจะหาตุ๊กแก พยายามจะหากิ้งก่า แต่ด้วยความที่มันร้อนมันไปแอบมันเลยหาไม่เจอค่ะ เรายังสามารถใช้วิธีการใช้เหยื่อล่อนะ โดยการวางลังกระดาษค่ะ เพื่อล่อปลวกสำหรับพื้นที่ที่มีปลวกแล้วนะ พอปลวกมาเราก็ใช้สเปรย์ฉีดพ่นค่ะให้มันตาย มาที่สรุปนะคะ วิธีธรรมชาติที่เราสามารถใช้ป้องกันแล้วก็ควบคุมประชากรของปลวกได้ค่ะ ก็คือเราพยายามใช้ใบไม้กิ่งไม้นะคะ มาสุมรอบโคนต้นค่ะ หรือเขาเรียกว่าเมาส์นั่นเองค่ะ พยายามรักษาความชื้นด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวความชุ่มชื้นรวมถึงกิ่งไม้ใบไม้พวกนี้มันจะดึงดูดมดให้เข้ามาอยู่ค่ะ แล้วมดเนี่ยมันเป็นศัตรูตั้งแต่สมัยจูราสสิกเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มมีมดมีปลวกขึ้นมาค่ะ กินกันมาตลอดเลยนะคะ ไม่ใช่ปลวกกินมดนะ มดกินปลวกค่ะ มาถึงไอเดียท้ายสุดและสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ติ๊กได้แนวคิดเนี้ยมาจากการดูสารคดีเรื่องปลวกค่ะ ติ๊กพบว่าปลวกเนี่ยมันไปติดกับดักกับต้นไม้นะที่กินแมลงเป็นอาหารค่ะ อย่างเช่นต้นกาบหอยแครง หรือว่าต้นมะข้าวมะแกงลิงนะคะ หากใครมีนะคะก็ถือว่าโชคดีเลย เพราะว่าเจ้าต้นไม้พวกนี้มันจะดึงดูดให้พวกแมลง ไม่ใช่แค่ปลวกนะคะ แมลงศัตรูพืชด้วย เข้ามาตกเป็นเหยื่อแล้วก็จะช่วยคุมประชากรให้เราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรค่ะ ท้ายที่สุดแล้ววิธีอย่างง่ายนะคะ ที่ใช้ในการควบคุมปลวกได้ดีค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยก็คือการใช้ธรรมชาตินะคะ พยายามทำสวนของเราค่ะ ให้เหมือนกับป่าที่สุดนะคะ มันจะรกมันจะอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ พยายามหากิ่งไม้ใบไม้มาสุมโคนต้น รักษาความชื้นไว้นะมดมันจะมาค่ะ แล้วทีนี้เจ้ามดมันก็คอยจัดการเจ้าปลวกให้กับเรา พอสิ่งแวดล้อมเรามันคล้ายๆป่านะคะ นอกจากมดแล้วมันก็จะมีสัตว์อื่นค่ะ ที่เป็นผู้ล่าตามธรรมชาตินะคะ ของปลวกค่ะมาช่วยเราทำงาน ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามอย่างล้นหลามนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กขอลาไปก่อนค่ะ ขอตัวไปหาอะไรกินแล้วก็หาไอเดียทำวิดีโอสำหรับวิดีโอหน้านะคะ ติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ